กันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในช่อง Bananaanddino เช่นเคยนะครับ โอ้ที่ทำคลิปไปเมื่อตะกี้คือแบบมันไม่ได้เปิดเสียงครับ ก็ เป็นอะไรเนี่ยแค้นใจมากคือแบบ มันแบบไม่ค่อยจะดีเลย โอเค อันนั้นคือ UFO นะครับโอเคไปกันวันนี้เจ้ากล้วยจะมาเที่ยว ภูเขาที่เขาว่ากันนะในเฟซเขาบอกว่ามันน่าเชื่อถือจริงๆเลย นั่งเครื่องบิน มาจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเรา ฉันซื้อตั๋วดีนะเลยมาที่ชั้น7เขาเรียกว่าสุดยอดเลยนะ แล้วก็ถึงเวลาไปกันเถอะอย่าให้เสียเวลา ก็โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บช่วยด้วยเนี่ยโอเคฉันไม่โดนหินใช่ไหมโอ้ย นั่นน่ะทะเลที่เรากำลังจะไปมันคือตรงนั้นโอ้ย โอ้ยสมองคลื่นไส้มากเลยอะพวก ได้มันคลื่นไส้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออ โอ้ย เกือบถึงแล้ว ไม่ถึง พวกเราก็ต้องไปให้ได้เพราะมันคือสิ่งที่สุดยอด เยอะ โอ้ยโดนหัวพวก เราคิดว่าพวกเราจะแย่มากเกินไปแล้วนะโอ้ยโอ้ยเจ็บ เออจะตายจะตายครับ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 โอ้ยสมองแตกโอ้ยไม่ไหวแล้วครับโอ้ยท่านผู้ชมแขนขาไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง โอเค ก็โอ้รู้สึกว่าผมจะเป็นระดับที่1หรือเปล่าไม่ใช่ระดับ14เลยโอ้รู้สึกว่าจะกากมาก โอ้ยอ้า ภาพดำก็ เออ ไม่ไหวแล้วครับผู้ชมทุกท่าน ตายจริงเลย ฉันไม่ไหวแล้วเฮ้ย อยู่เถอะ ไปจองตัวใหม่ละกลับบ้านเลยกันนะครับ โอเค จองอันนี้ก็ได้ ไปลงอะไรหิมะเอ้ยรู้สึกเบอร์1จะแพงกว่าอันไหนฮะ ฉัน มันอากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ใช่ไหมพี่จะกำลังจะได้ลงน้ำแล้ว ไม่ได้ลงแล้วแหละโอ้ยตายก่อนนะเจ็บ โอเคเมื่อกี้ผมก็แค่แบบจะทำอะไรนะครับ ก็คือมา ก็จะมาลงที่หิมะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพวกเราก็ต้องไป เราก็ซื้อตังมาแล้ว โอ้อย่างกับพระเจ้าอ๋ออ๋อโอ้โหขึ้นสู่กาแล็กซี่ต้องตายเยอะๆแน่เลยครับท่านผู้ชม จะตกครับจะตกครับพี่ จะตกครับจะตกจะตก จะตกโอ้หัวแทงแล้วเปิดอ๋อโอ้แม่น้ำเห็นเป็นอะไรเลยเนี่ยโอ้โอ้จะตายครับตายครับชึบโอ้เจ็บอยู่นะครับ ปอดแตกเลยไหม
อธิษฐานจิตถึงบารมีขององค์พระนาคปกนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตถึงขอข้าพเจ้าขอบูชาแต่
เฮ้ย
ใจขององค์
ที่ปฏิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ที่อยู่ณข้างหน้าของข้าพเจ้า
โอ้ย ต้องลงไปสู่กาแล็กซี่เยอะว่า
มาและบารมี
ดีนะไม่ตายพวก ใช่ ไม่ตายแต่ว่าจะโดนต้นมะพร้าวไหมอ่ะไม่โดนหรอกพวก
ธรรมชาติ
มันก็แค่โดน
เจ้าพญาแห่งนี้ตัวข้าพเจ้าก็เอ่ยนามไปเลยว่าอยากขอพรสิ่งใดกับท่าน
โอเค
ขอบารมีใดกับท่าน
หลังจากนั้น
ใดๆกับท่าน
กล้วยก็ได้เปลี่ยนเกาะ
นะคะ จะบังเกิดผลบารมี จะบังเกิดผลสำเร็จตามวาจาที่ได้ขอไว้ค่ะ
ตึงตึง โอเค ก็กลับมาอยู่แล้วนะครับ โอเค รู้สึกว่าที่นี่จะเป็นเมืองร้างแฮะแต่ไม่มีคนอยู่ด้วยซ้ำก็สนุกได้แต่ไม่มีคน ใช่ ฉันชอบอยู่ตัวคนเดียวนะฉันกลัวชอบอยู่ตัวคนเดียวอะดี
และสุขภาพ
จุบกระโดดลงโอ้โอ้โอ้ตึก โอ้ย ตึกหลังนี้ โอ้ย โอ้โหสนุกดีแฮะ ไม่เจ็บอะไรเลย จุบโอ้ย โอ้ยทำไมฉันเปลี่ยนมาแล้วดูไม่ดีเลยอะฉันพยายามเก็บ ฉันค่อนข้างพยายามที่จะเก็บเลยนะครับท่านผู้ชม ข้างบนนั้นมัน UFO นี่นะ ผมก็อยากขึ้นไปทางนั้นนะครับ น่าจะเป็นสถิติใหม่ได้นะครับ ครับท่านผู้ชม โอ้ย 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 ช่วยฉันด้วยครับ ท่านผู้ชม คุณหมอทั้งหลาย ก็ช่วยผมด้วย ครับ โอ้ย โอ้ย
เป็นเพราะองค์ท่านเรียกให้เรามา
เอ้ย โอ้ย โอ้ย รู้สึกขาหักแปลกๆเคลื่อนไส้จะตายแล้วครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นกล้วยก็ได้ไปหาหมอ
อยากเรียนเชิญ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย กล้วยขอไปก่อนลาขึ้นสวรรค์แล้วเด้อ